ละครชีวิตรักสะใภ้ไฝดำภาคสองตอนที่ห้า อุ๊ย คุณโตมอน เข้ามาในห้องนางสายฝนทำไมเนี่ย หรือว่าเขาจะติดใจในความสวยประหลาดของนางสายฝน แล้วก็เข้ามา อี ลินเซ่ตกใจมาก เพียงแค่คิดว่าโตมอนแอบชอบสายฝน เฮ้ย คุณโตนะคุณโต ผู้หญิงสวยๆ มีตั้งเยอะตั้งแยะ ลินเซ่ก็สวย ทำไมจะต้องไปสนใจผู้หญิงประหลาดประหลาดอย่างยายสายฝนด้วยเนี่ย อะไรนางลิน ฉันได้ยินคุณโตคุณโต พูดอะไรถึงลูกฉันยะ ก็บ่นเรื่องคุณโตสิคะ คุณโตแอบเข้าห้องนางสายฝนน่ะ แกว่าอะไรนะ โอ้ย คุณนายคือ คือลินลินเอ่อ ลินพูดเล่นนะคะคุณนาย ไม่ไม่ไม่ แกไม่เคยพูดเล่นอะไรกับฉันนางลินเซ่ ไหนแกพูดมาสิ พ่อโตทำอะไรนะ ฉันได้ยินไม่ถนัด เอ่อ คุณโตชอบนางสายฝนค่ะ แกว่าไงนะ ลูกชายฉันน่ะเหรอ จะไปชอบนางสายฝน ฮะ เป็นไปไม่ได้ ผู้หญิงสวยๆกว่านางสายฝนมีตั้งเยอะตั้งแยะ ลูกชายฉันยังไม่ชอบ จะไปชอบผู้หญิงอย่างนางสายฝนได้ยังไง ถ้าไม่ชอบ แล้วคุณโตจะแอบเข้าห้องนางสายฝนไปทำไมล่ะคะ เข้าไปตั้งนานสองนาน ลินเซ่ทำงานกับคุณนายมาตั้งหลายปี คุณโตไม่เคยเห็นเข้าห้องลินเซ่เลย ฉันจะไปถามลูกชายฉันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้แหละ พ่อโตเห็นนางลินเซ่ มันบอกว่าลูกเข้าไปในห้องของนางสายฝนเหรอ ครับแม่ ผมเข้าไปในนั้นจริงๆครับ หา ขนาดมันหน้าตาขี้ริ้วขี้เร ตัวดำเป็นเมี่ยง ก็ยังแอบไปหามันที่ห้องเลยเหรอพ่อโต ไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณแม่ คุณแม่เข้าใจผิดแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมันยังไงบอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะ บอกความจริงห้ามโกหก ผมรู้สึกว่าสาวใช้คนใหม่ของแม่คนนี้ไม่น่าไว้ใจเลยครับ หมายความว่ายังไงที่ว่าไม่น่าไว้วางใจ ของใช้ในห้องเขามีของหลายอย่างที่เป็นของแบรนด์เนม เครื่องสำอางหลายขวดที่ราคาหลักหมื่น ผมว่ามันไม่ธรรมดาหรอกครับ จริงด้วยนะ แม่ให้เงินมันไปซื้อของวันละร้อย แต่มันซื้อของไม่น่าจะต่ำกว่าวันละพันล่ะ ถ้างั้นผมก็คงต้องแอบจับตาสาวใช้คนใหม่ของแม่ ดีลูกดี ถ้าเกิดว่ามันมาสมัครเป็นคนใช้บ้านเราบังหน้า เราจะโดนข้อหาไปด้วยนะลูก เผื่อว่ามันจะทำอะไรไม่ดี สองแม่ลูกปรึกษากันด้วยความกลุ้มใจ สายฝนไม่ได้รู้เลยว่ามีคนแอบจับตามองอยู่ เธอยังคงทำงานที่บ้านคุณนายแต๋วจนมีโทรศัพท์เข้ามาหา ฮัลโหลค่ะป้าใจ คุณหนูขาเข้าค่ายเสร็จหรือยังคะ คุณพ่อคุณแม่จะมาแล้วนะคะ ฮะ มาวันไหนนะคะ มาวันนี้ล่ะค่ะ อยู่สนามบิน กำลังจะมาถึงบ้านแล้วค่ะคุณหนู วันนี้ตายแล้ว หญิงสาววางสายไปด้วยความตกใจ รีบมาหาคุณนายแต๋วทันที คุณนายขา ฝนจะมาขอลางานค่ะ ลา ลาไปไหนยะ หล่อนเพิ่งมาทำงานกับฉันได้ไม่กี่วัน ก็จะมาลาแล้วเหรอ เอาเปรียบกันเกินไปหรือเปล่า เห็นว่าฉันใจดี ก็จ้องจะเอาเปรียบฉันเลยนะ บ่แม่นจังสั่นค่ะคุณนาย คือว่าญาติของสายฝนบ่สบาย บ่สบายหลายหลายค่ะคุณนาย บ่มีไผดูแลเพิ่นเลย สายฝนก็เลยจะขอลาคุณนายจักสองสามวันค่ะ อุ้ยตาย สองสามวัน แล้วใครจะช่วยงานนางลินล่ะฮะ เดือนนี้หนูบ่เอาเงินเดือนกับคุณนายเลยค่ะ หนูทำงานให้ฟรี หลังจากที่หนูลางานเสร็จแล้ว หนูจะทำงานเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ฟรีตลอดเดือนเลยค่ะคุณนาย แน่นะ ที่ว่าจะไม่เอาเงินเดือนเดือนนี้อ่ะ แน่ค่ะคุณนาย แน่จริงๆค่ะ ขอลานะคะ สองสามวันเองค่ะคุณนายค่ะ ก็ได้ก็ได้ ฉันไม่ได้งก เห็นแก่เงินหรอกนะ ฉันก็แค่เห็นแก่มนุษยธรรม ไหนๆญาติแกก็ไม่สบาย ถ้าไม่ให้ไป เดี๋ยวจะหาว่าฉันไม่มีน้ำใจ ขอบคุณค่ะคุณนาย ขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วหญิงสาวก็รีบร้อนออกไปจากบ้าน มันมาลางานน่ะลูก ผมว่าน่าสงสัยครับ ใช่ น่าสงสัยมาก มันลาสองสามวัน แต่ไม่เอาเงินเดือนทั้งเดือนเลยนะ ทำงานตั้งนานไม่เอาเงินเดือน ผมว่ามันแปลกมาก แม่ก็สงสัยอยู่ ถ้างั้นผมตามเขาไปนะครับแม่ ไปเลยลูกไปเลยลูก แม่เองก็อยากจะรู้ว่ามันทำอะไรกันแน่ โตมอนแอบขับรถตามสายฝนมาเรื่อยๆ จึงเห็นว่าเธอหยุดที่หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เธอหายเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ไม่ออกมาอีกเลย มีเพียงหญิงสาวสวยคนหนึ่งเท่านั้นที่ออกมา แล้วยายสายฝนหายไปไหนเนี่ย ชายหนุ่มตามเธอไม่ทันจึงได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ แม่คะคิดถึงแม่จังเลยค่ะ แม่ก็คิดถึงไปเข้าค่ายอะไรนะลูก เห็นป้าใจบอกว่าไปมาหลายวันแล้วนะ ค่ายภาษาอังกฤษค่ะคุณแม่ ค่ายภาษาอังกฤษเหรอ ทำไมจะต้องไปเข้าค่ายแบบค้างคืนด้วยล่ะลูก เรียนออนไลน์หรือว่าจ้างมาสอนที่บ้านเราก็ได้นี่ ไปแบบนั้นแม่เป็นห่วง ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะคุณแม่ มีคนไปตั้งหลายคน ให้พี่ชิชาสอนให้ก็ได้นี่นา ภาษาอังกฤษพี่ชิชาเก่งจะตาย พี่ชิชามาเหรอคะแม่ ใช่ เขาจะมาพักบ้านเราชั่วคราว เพราะว่าคุณลุงคุณป้าไม่อยู่ ดีจังค่ะ ถ้าพี่ชิชามา บ้านเราคงหายเงียบ มาแล้วเหรอสายฝน พี่ชิชาคิดถึงจังเลยค่ะ ไม่ได้เจอตั้งเป็นปี พี่ก็คิดถึงเราจ้ะ เย็นนี้แฟนพี่จะมากินข้าวด้วยนะ พี่อยากจะแนะนำให้กับฝนรู้จัก หุยมีแฟนแล้วเหรอเนี่ย มีแล้วจ้า เขาชื่อโตมอน อะไรนะคะ ชื่ออะไรนะ แฟนพี่เขาชื่อโตมอนจ้ะ คงแค่บังเอิญมั้ง บังเอิญอะไรเหรอจ๊ะอ๋อเปล่าเปล่าค่ะ ให้ฝนช่วยอะไรคะ ก็ช่วยพี่เตรียมสถานที่ก็พอ ส่วนกับข้าวพี่โทรสั่งมาแล้ว ได้ค่ะ อยากเห็นหน้าแฟนพี่ชิชาจังว่าจะหล่อสักแค่ไหน หล่อมากเลยนะจ๊ะ หล่อวัวตายควายล้ม หญิงสาวได้ยินแล้วก็หัวเราะ มีคนบอกว่า โตมอนลูกชายคุณนายแต๋วก็หล่อวัวตายควายล้มเหมือนกัน แล้วโตมอนว่าที่พี่เขยเธอจะหล่อวัวตายควายล้มด้วยหรือเปล่า อยากจะเห็นจัง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสะใภ้ไฝดำภาคสองตอนที่ห้าค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ